เรายังไม่ได้ไปที่ไหนเลยนะเนี่ยแต่บอกไว้ก่อนว่าเราจะได้ไปที่พื้นที่ใหม่กันแล้วเพราะเนื่องจากว่าภารกิจต่อไปของเรานั้นก็คือสร้างใบเรือฮัลโหล 9 9เอาไว้ดมถุยไม่ใช่เขาบอกว่าอะไรนะต้องใช้ windsock windsock ก็คืออะไร windsock ก็คือเข็มทิศบอกทิศทางลมนั่นเองง่ายๆเลยจะได้รู้ว่าลมมันพัดไปทางไหนนะฮะตอนนี้เราก็ครับสิครับอันนี้รู้สึกว่าเราต้องไปหาเราต้องไปทำภารกิจช่วยเหลือเพราะเนื่องจากว่าสัญญาณเขาบอกว่าสัญญาณเนี่ยตรวจจับได้ว่ามันจะอยู่ฝั่งนู้นอย่างไกลเลยซึ่งลำพังเราตีเนี่ยเหนื่อยตายเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้สร้างสิ่งที่เรียกว่าใบเรือแล้วก็ windsock นะฮะก็คือเข็มทิศลมนะฮะโอเคเขาบอกว่าตัว windsock เนี่ยช่วยบอกทิศทางลมนะฮะโอเคตามนั้น งั้นเดี๋ยวเราแปะไว้ตรง นี้เลยรองเท้าอันนี้น่าจะไม่ได้ซักมาเป็นเวลานานแล้วแข็งโดเลย <laughs> ตายแล้วปัญหาต่อมาคือเราต้องสร้างใบเรือโอ้โหรอเป็นนาทีเลย นี่ไงได้แล้วฮัลโหลแล้วเราต้องแปะ ยังไงวะอ๋อแปะอย่างนี้ได้เหรอโอเคเดี๋ยวดูสิ1 2 3อ๋อเนี่ยเหรอ lower cell อ๋อ เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงเรือขยับแล้วเอ้ยเอาอ่ะ this is นวัตกรรมโอเคเข้าใจละแต่ที่แน่ๆคือเดี๋ยวเราจะทำให้เรือลำนี้สามารถเลี้ยวได้นะฮะทำให้เลี้ยวได้ด้วยการ เอาในนี้ก่อนแป๊บนึงชั่วคราวแล้วก็ เรานี่ไงเรายังเก็บอันนี้อยู่ เก็บตัวแบริ่งไว้อยู่แต่ประเด็นคือเรา ต้องหาอะไรเพื่อควบคุมการเลี้ยวของใบเรืออีกทีนึงซึ่งเราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า เก้าอี้นั่นเองแต่ทีนี้คือเราต้องกลับไปที่ ตรงนู้นก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องผลิตเก้าอี้นะฮะก่อนที่เราจะออกเดินทางกันโอเคตอนนี้หุ่นยนต์น่าจะ ไม่เกิดแล้วมั้งคิดว่านะเพราะว่าเราล้างบางหุ่นยนต์ทั้งกล่องหมดแล้วไหนดูซิเดี๋ยวเราต้องสร้างอันนี้ยังไงวะ ไหนดูซิเราขาดอะไร ขาดเศษเหล็กกับแผงวงจรแผงวงจรเรามีแล้วเราเหลือเศษเหล็กประเด็นคือเศษเหล็กเราต้องไปตีหุ่นยนต์ไงแล้วประเด็นคือ เราไม่มีหุ่นยนต์แล้วปัญหาคือเราจะไปหาหุ่นยนต์ที่ไหน นะฮะเพราะว่าเราไม่มีนั่นแล้วอะเรียกอะไรนะไม่มีหุ่นยนต์ให้ตีแล้วแถวเนี้ยไม่งั้นเราต้องทำการย้ายเกาะ ไปฟาร์มที่อื่นแทนนะฮะตามนั้นเลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยเราต้องไปตามหาเศษเหล็กให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไป ดันตรงนู้นนะฮะ dungeon ตรงนู้นนะเผื่อจะเจอ พวกหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ต้องใช้วิธีเดิมก่อนแบบโบราณก่อนก็คือ ตี <laughs> อย่างเดียวก่อนนะฮะโอเค บวกเอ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  เออแตกหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง มานี่มา นี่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 ไว้หุ่น ไว้กลัวกลัวเหรอกลัวเหรอโอ้โหเจ็บเจ็บปวด เออเรียบร้อยอ้าวเจอละโอเคมานี่มานี่ เอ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  นี่แน่เรียบร้อยอยู่ไหนวะหุ่น หุ่นอยู่ไหนหุ่นโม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 หุ่นฮัลโหล อันนี้ไงเจอละ มานี่มา อ้าวไม่เห็นหรอ นี่เนี่ย โอ้โหเจ็บ เออเรียบร้อย มา ขอ โอเคอีกนิดเดียวเราใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะอะไรสั่นๆเดี๋ยวนะ เอาอีกแล้วเหรอไอ้พวกปลาดุกฮัลโหล ยังไม่เลิกใช่ไหมเนี่ยกลางวันแสกๆขนาดนี้ยังจะมาผสมพันธุ์กันอีกเหรอเดี๋ยวกันบ้าบอเพื่อความปลอดภัยของเรานะเดี๋ยวเราจะจอดสัก สถานีพอคิดไปเองหรือว่าปลาดุกมันตัวใหญ่ขึ้นว่ะเดี๋ยวกันหรือว่าตัวเท่าเดิมใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราเอา แผงวงจรติดตัวไปด้วยโอเคเฮ้ย เนี่ยว่าแล้วไอ้พวกนี้มันชอบผสมพันธุ์กันตรงชายฝั่งใช่ไหมเออบ้าไปแล้วหวังว่ามันคงจะ ไม่กัดแพเราเนาะ Holy shit ทีงี้เกิดฮัลโหลไหวเราวิ่งทางการนี่นี่นี่อ๋อหุ่นเขียวหุ่นเขียว โอเค เรียบร้อยเราจะต้องสร้างเก้าอี้นะน่าสร้างได้ละโอเคมา รอไปวิแป๊บเดียวเอง30วิเดี๋ยวเราจะสร้างสวิตช์เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะได้เอาไว้สำหรับเปิดปิดใบเรือนั่นเองนะฮะเออน่าจะใช้หลักการเดียวกันเดี๋ยวเรื่องรถเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ค่อยสร้างอีกทีนึงตอนที่เราไปถึงฝั่งแล้วนะอุ้ยนี่ไงเสร็จแล้ว เก็บได้ไหม เออเก็บมาแล้วอันหนึ่งแล้วก็ สวิตช์ งารอไปอีก30วิไอพวกหุ่นอันนี้เหรอคุกบอทยังไม่จำเป็น นะฮะในเวลานี้ถือว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่า เราต้องออกเดินทางเรื่อยๆอยู่แล้วเราต้องอยู่บนแพตลอดเวลาโอเค เก็บมา นี่เราว่าเราได้ของที่ต้องการแล้วนะฮะโอเคอีนี้ก็ปลาดุกชนเขื่อนตลอดเลยนะนายเนี่ยด้วยกัน แต่เราคงไม่มีอะไรจะต้องฟาร์มในตัวนี้แล้วเพราะว่าของเราเยอะมากวิธีการสร้างของเราก็คือเดี๋ยวเราจะทำการแปะไอ้นี้ก่อน แปะเก้าอี้ก่อน นี่ แปะไว้ซะ แถวนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการแปะ แบริ่ง นะฮะนี่ตัวแบริ่ง แกนหมุนแปะไว้สัก แถวนี้แล้วก็เออว่าเรายังไม่มีปืนนะเนี่ยนี่ว่าไม่มีปืนเชื่อม <laughs> เออลืมเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะฮะก็คือเพื่อง่ายว่าเราจะสามารถเลี้ยวใบเรือได้ตามใจชอบเลยนะแต่ว่าเราลืมนึกไปว่าเราลืมสร้างปืนเชื่อมนะฮะลืมได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกันฮึบเนี่ยเราขาดสิ่งนี้เฉยเลยปืนเชื่อมนะฮะโอเคสร้างเลยแล้วกัน คือขาดไม่ได้เลยนะปืนเชื่อมเนี่ย แต่เดี๋ยวอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะน่าจะค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราขาด ไอ้สิ่งนี้ขาดเหล็ก คือบอกเลยว่าถ้าเราแพเราติดเจ็ตเมื่อไหร่นะโอ้โหบอกเลยว่าเดินทางสะดวกแน่นอนนะฮะแต่ว่าน่าจะกินน้ำมันเยอะพอสมควร นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเนี่ย น้ำมันเราก็หาตามทะเลได้อยู่แล้วเสร็จยังเอ่ยวิเสร็จแล้ว เก็บมา นี่ได้แล้ว งอปืนเชื่อมเราก็ได้อะไรก็ได้มาซึ่งปืนเชื่อมในตำนานโอเคเดี๋ยวเราจะเอา ที่ส่งสัญญาณไปด้วยเพราะอย่างน้อยที่ส่งสัญญาณเนี่ยมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่เราจะได้รู้ว่าแพเราอยู่ตรงไหนโอเค เก็บมา ไปต่อคือจริงๆเราสร้างใหม่ได้ไหมสร้างใหม่ได้แต่อย่างว่าแหละมันเปลืองนะฮะก็เราใช้ของที่เรามีอยู่นั่นแหละดีละ แต่เดี๋ยวเราต้องหาที่ปักอันนี้ก่อนที่ปักไอตัวส่งสัญญาณเพิ่มก่อนนี่แหละอย่างที่บอกก็คือพวกปลาดุกพวกนี้น่าจะถึงเวลาฤดูผสมพันธุ์พอดีนะฮะ มันก็เลยมารวมกันที่ชายฝั่งเยอะมากเลยนั่นๆๆเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดูดิ นี่คือเขาเรียกว่าไงนะดูชีวิตสัตว์โลก หายไปอีกแล้วฮัลโหล มันขึ้นฝั่งแล้วหายไปเลยได้ไงเดี๋ยวเราจะแปะเครื่องส่งสัญญาณไว้ แถวนี้แล้วกันเขาเรียกนะอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าแพเราอยู่ตรงไหนนะฮะโอเคเราจะแปะปุ่มไว้ แถวนี้แล้วกันเฮ้ย ไหนดูซิเชื่อมได้ไหม น่าเชื่อมได้แล้วก็เอามาต่อกับอันนี้ control by logic อ่ะ นี่ เฮ้ยสุดยอดนะแล้วก็ทำการเปิดใบเรือโอ้โห genius แต่ประเด็นคือ มันเลี้ยวไหมมันเลี้ยวไหมหรือว่าเราต้องตีเขาเรียกว่าหันเรือให้ตรงตามอันนี้ก่อน โอเค โอเคน่าจะตรงแล้วล่ะโอเค นะแล้วเราก็บังคับเรือแบบโอ้โหอย่างชอบเนี่ยนี่คือการสร้างอะไรนะการสร้างเรือแบบง่ายๆแบบ simple เลยนะก็คือเรามีใบเรือให้ใช้งานแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆเดินทางไป คือในเวลาเนี้ย ใบเรือเนี่ยทำได้แค่เหมือนกับว่าทำให้แพมันแบบเอียงซ้ายเอียงขวาเท่านั้นนะคือยังไม่ได้หันแบบหัน 100% นะถ้าจะให้หัน 100% จริงๆคือเราต้อง craft สิ่งที่เรียกว่า แกนเลี้ยวแบบสปริงนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า แกนเลี้ยวแบบสปริงอ่ะเราจะได้สร้างตอนไหนเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินหน้าไปก่อนเพราะว่าน่าจะใช้เหล็กที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหล็กคุณภาพอ่ะตอนนี้เรามีแค่เศษเหล็กเฉยๆอันนี้คือความเร็วที่เราสามารถทำได้อย่างเต็มที่ละ แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าถ้าเราสร้างใบเรือเพิ่มเนี่ยมัน จะเร็วขึ้นไหมแต่ถ้าเร็วเท่าเดิมก็ค่อนข้างเปลืองนะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยโอ้ยอย่างไกล นี่เรา ล่องเรือมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวเรามาเก็บของตอนนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย สปริง ฮัลโหล นี่ไง ของดี ของเต็ม เคลียร์ของแป๊บ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอย่างน้อยเรามีสปริงแล้วเนี่ย เราจะได้ทำแกนเลี้ยวแบบสปริงได้ละ <sighs> โอเค เดี๋ยวเรา นี่ไงได้แล้ว แกนสปริงออฟโรดด้วยนะ ดีมาก เห็นแบบนี้น้องๆ น่าจะทราบแล้วนะฮะว่าเราจะทำอะไรต่อ โอเค แล้วก็ทำการถอน ตัวข่าวก่อน นี่แล้วก็ เราจะแปะอันนี้เอาไว้ นะแล้วก็ทำการเชื่อมไอ้นี่ นะฮะโอเค จะได้เปิดปิดเปิดปิด จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการแปะ แกนเลี้ยวสปริงไว้ในใต้นี้ได้ไหมวะ ไม่ได้อีก เดี๋ยวเราต้องทำที่ยืดออกมาอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวเราใช้ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้พลาสติก พลาสติกเยอะมาก โอเค อันนี้เราต่อยืดออกมาได้ใช่ไหมโอเค แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวเราอันนี้ต่อตรงนี้แทนนะฮะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ แปะ อ้าว ด้าน ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ ทำการเท่าไหร่ดี สักประมาณหนึ่ง ยื่นพอไหม ยื่นพอแหละ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะ หรือว่าต้องยื่นลงมาอีก อีกหน่อยแล้วกัน แล้วก็แปะอันนี้แกนเลี้ยวสปริง แล้วก็ นี่แปะอันนี้ จากนั้นทำการ เอาสปริงอันนี้มาแปะ ตรงนี้ อยากรู้ว่ามันจะ work ไหมนะถ้าในเวอร์ชันนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำอะไรอีก แล้วก็ ทำไมอ่ะ ไม่ให้ยื่นเหรอ อ๋อ หรือว่ามันติด ไอ้นี่ว่ะทำไม น่าจะต้องยื่นลงมาอีก โอเค แล้วก็แปะสปริงเข้าไป แปะตรงนี้ โอ้หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก โอเค แล้วก็จะทำการ เอาลงมา เอาลงมา แล้วก็ยืดออกไป โอ้ย อันนี้เกิน เอามาก่อน แล้วก็มายืดตรงนี้ แล้วก็แปะ ตรงนี้ ง่า ได้ละ การเลี้ยวแบบสปริง ใน raft mechanic ของเรานะ โอเค แล้วก็ แปะตรงนี้ โอเค เรามา test กัน เอ้ย เอาว่ะ แล้วก็เดี๋ยวทำการในนี้กัน ปรับทิศทางนะ ก็คือหลักการเลี้ยวของเราก็คือทิศทางให้ ตามเข็มนาฬิกานะฮะ เป็นปกติเลย แล้วก็ เฮ้ย ในที่สุด แพเราก็หัดเลี้ยวได้แล้ว เจ๋ง นี่คือสุดยอดนวัตกรรมนะฮะ แล้วจากนั้นเราก็จะ ออกเดินทาง นี่แล้วก็จะเลี้ยว เฮ้ย perfect ฮัลโหล นะฮะโอเคเราก็ ในที่สุดเราก็จะได้แพแบบที่สามารถควบคุมได้เหมือนเรือลำแรกนะฮะใน Raft Mechanic แล้วเนื่องจากว่าเรายังไม่มีตัวขับเคลื่อนที่ทำให้เรือมันวิ่งเร็วกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆคลานอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงที่หมายปลายทางตรงนู้นนะฮะอีกไกลเพราะฉะนั้นจะทำการเร่งเครื่องก่อน นี่ เราเร่งเครื่องด้วยวิธีนี้นะ เราเร่งไปก่อนเราเร่งไปก่อนเนี่ยเราก็เร่งแบบนี้ไปก่อนแล้วเราก็จะ เนี่ยเวลาเราจะไปทิศทางไหนเราก็จะสามารถหันได้แล้วนะฮะ ถ้าหันไปในทิศทางที่ตรงข้ามกับด้านลมเนี่ยก็คือจะเป็นการต้านนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะวิ่งช้าหน่อย นะฮะแต่ถ้าเลี้ยวแบบเลี้ยวทั้งข้างอย่างเงี้ยก็ยังโอเคแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือวิ่ง ตามลมไปเลยนะจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด นะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าลมเนี่ย มันจะเป็นลมที่ fix ไว้ไหมหรือว่าเป็นลมที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะเดี๋ยวเราก็ต้องค่อยมาดูในส่วนของตรง windsock อีกทีหนึ่งนะก็เขียนทิศลมนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอ้ย ตอนนี้พื้นที่แพเราก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆนะแต่โดยรวมแล้วก็ สามารถอยู่ได้กว่าจะถึงที่หมายปลายทางเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอีกค่อนข้างพอสมควรเลย นะฮะแล้วก็อย่างน้อยภารกิจในคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีนะฮะด้วยการทำให้แพลำนี้สามารถขยับได้ด้วยใบเรือของเรานะฮะนี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว นะกว่าเราจะไปถึงตรงนั้นก็น่าจะขอยกยอดไปไว้ในคลิปหน้าเลยละกันนะฮะเพราะว่า กว่าจะไปถึงนี้น่าจะใช้เวลานานเกินไป โอเคก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบนวัตกรรมของเรานะฮะใน Raft Mechanic ของเรานะฮะก็คือเราสามารถทำให้แพเราสามารถบังคับแพได้อย่างได้ดั่งใจแล้วนะฮะนี่อย่างที่เห็นเลยนะหวังว่าน้องๆจะชื่นชอบกันนะฮะในส่วนของ Raft Mechanic ในคลิปนี้นะฮะโอเคก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบอยากให้เราออกเดินทางหรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัว ออกเดินทางต่อนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎてどれだけ。